สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้พีเพจะมาตอบคำถามที่หลายคนถามมาเยอะมากครับ และพี่จะขอรวบรวมคำถามที่เพื่อนๆถามมาเกี่ยวกับคำถามยอดฮิตก็คือ ถามว่าตัวไหนน่าซื้อกว่ากันกับมือถือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ระหว่างตัวเจ้า Nubia Neo สอง ห้า จี แล้วก็เจ้าตัว TECNO pova หก Pro ห้า จี เราควรเลือกตัวไหนครับ ซึ่งพีเคยตอบในการรีวิวเจ้า สอง ตัวนี้นะผม แต่วันนี้พี่จะมาสรุปให้ฟังว่าเป็นไงบ้างสำหรับการเลือกใช้สำหรับคนที่ต้องการในการใช้งานจะเป็นแบบไหนครับ พี่จะขอแนบลิงก์ที่พี่ซื้อมากับราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ข้างล่างคลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทย กดผ่านลิงก์พีเป็นของแท้นอน ซึ่งหลายคนทักพีมาถามว่า เฮ้ย ตรงนี้คือของแท้ไหม ซึ่งง่ายๆผม ถ้าเป็นของแท้ มันจะเป็นประกันศูนย์ไทย ก็คือตัวนี้ประกันศูนย์ไทยทั้งสองตัว คือกดผ่านลิงก์พี มันเป็นของ Official อยู่แล้วครับ ดังนั้นเป็นของศูนย์ไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบพี่ก็สั่งซื้อมาเองอ่ะ มันเป็นศูนย์ไทยอ่ะ มันก็โอเคครับผม แล้วก็จะส่งเร็วมากครับ ก็รอของมาสัก สองสาม วันครับผมในการสั่งซื้อนะ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่พี่รู้สึกว่าทั้งสองตัวนี้มันมีคุณสมบัติแตกต่างกันครับสำหรับใครสายเกมเมอร์แบบจ๋าๆไปเลย พีก็มอบให้ตัวนี้ครับ เป็นตัวเลือกที่มันสุดยอดมากครับ ตัว Unisoc ที แปดสองศูนย์ กับปุ่ม trigger บริเวณด้านข้างครับ ในการกดในการปุ่ม trigger ตรงนี้ เราสามารถใช้เกมหมวดหรือว่าเกม Space ในการปรับได้เกือบทุกเกม อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact หรือว่าเกม Free Fire Max ครับ เราปรับตรงปุ่ม trigger นี้ผมในการกดเล่นเกมครับนี้ เรากดได้ ซึ่งยืนยันเลยว่ามันเป็นมือถือ gaming phone ราคาไม่เกิน เจ็ดพัน ที่บอกเลยว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ หน้าจอก็ใหญ่ refresh ในการ touch คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ปรับเป็น หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ แล้วก็ผมหน้าจอเป็นแบบกล้องเจาะรู ลำโพง สอง ตัว เป็นแบบ ดี ที เอส เอ็กซ์ Ultra ด้วย ถือว่าให้มาคือจัดเต็มจริงตัวนี้ครับสำหรับใครหามือถือที่กล้องสวย สเปคหน้าจอสีสันสวยงาม เล่นเกมอาจจะไม่สู้ตัวเจ้า Nubia แต่พี่รู้สึกว่ามันก็ไม่แตกต่างกันมากครับ แต่ตัวนี้มันจะได้เปรียบคือมันมีมีปุ่ม trigger แต่ความเร็วกับตัว Misty ตัวนี้ หกศูนย์แปดศูนย์ ก็ใกล้เคียงกันครับ เล่นเกมตัวนี้ก็ถือว่าโหดเหมือนกันครับ มีบายพาสด้วย ถือว่าทั้งคู่ทำผลงานในการเล่นเกม ถือว่าหายห่วงครับ แต่ถ้าใครเล่นเกมจ๋าๆไปเลย ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ เล่นเกมคือโคตรดีจัดการความร้อนคือดีมากครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าดีกลางๆต่ำๆปรับตัวเกม แต่ตัวนี้มันจะเปรียบคือหน้าจอครับ หน้าจอของเจ้าตัว pova หก Pro เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ครับ สีสันคือไว้ใจได้ผม กล้องหลังก็ เยอะกว่าตัวนี้ครับ กล้องหลังตัวนี้ ห้าสิบ ล้านของ หก Pro ก็คือเป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านครับ แล้วก็ด้านหน้าตัวกล้องจะมีความชัดที่มากกว่าตัวที่เป็นของ Nubia ครับ กล้องหน้าคือสามพันพิกเซลบอกเลยว่ากล้องหน้าหายห่วงครับ มันเป็นมือถือที่สำหรับคนใช้งานครอบคลุมทั่วไปครับผม แนะนำเลยเป็นเจ้าตัว TECNO pova หก Pro ห้า จี เป็นการใช้มือถือที่มันครบมันจบแน่นอนครับ ตัวนี้คือบอกเลยว่า work ด้านหลังผมจะมีไฟครับผม mini แอล อี ดี ในการปรับตัวนี้บอกเลยว่าไฟคือสวยจริงครับ ซึ่งด้านหลังน่าจะคนชอบครับ เพื่อนๆชอบด้านหลังตัวไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ได้ผมว่าตัวนี้สวยตัวนี้สวยเนาะนี่ครับเห็นไหมผมมันจะมีไฟ แอล อี ดี ในการปรับครับ เราสามารถปรับไฟ แอล อี ดี ได้หลากหลายรูปแบบครับ ในส่วนตัวนี้จะเป็นการออกแบบโดยใช้ในการเก็บ detail แบบแนวหุ่นยนต์หรือว่าแนวไซไฟครับ ซึ่งตัว TECNO pova หก Pro ก็แนวเดียวกันครับ เป็นเส้นสายของไฟครับทำให้ในการออกแบบมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันแน่นอนครับ ทั้งสองตัวนี้ บอกเลยว่ามัน work มากครับที่พี่ใช้งานมา แต่ถ้า refresh ของหน้าจอก็เท่ากันนะครับ เอาง่ายๆเลยสุดง่ายเลย คือคำถามนี้พี่อยากตอบเลยว่าใครเล่นเกม ถ้าคุณเล่นเกมนะ แบบไม่ต้องไปสนใจกล้องไม่ต้องไปสนใจอะไร แต่กล้องมันคือว่าดีอยู่นะตัวนี้อ่ะ คุณไปนูเบียครับ คือจบเล่นเกมคือดีมาก ปุ่ม trigger พี่ให้ สิบ เต็ม สิบสำหรับใครชอบ body สวยๆ หน้าจอสวยๆ กล้องสวยๆ หรือว่าการใช้งานแบบทั่วไปครบทุกฟังก์ชัน คุณมาตัวนี้ครับ ถือว่าตัว TECNO pova หก Pro ห้า จี จะทำผลงานได้ดีมากครับ ในส่วนลำโพงครับ ลำโพงพี่รู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ ซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ย เลือกตัวนี้ลำโพงเสียงดี เลือกตัวไหนดี คือลำโพง ถ้าคุณเลือกลำโพง คุณซื้อตัวไหนครับผม ลำโพงไม่ได้แตกต่างกันนะครับผมทั้งสองตัวนี้ที่พี่ใช้งานมา พี่รู้สึกว่าลำโพงมันดีทั้งคู่ และคุณสมบัติของลำโพง คือมันใช้งานได้โอเคครับ พี่จะขอเปิดเสียงให้ดูอีกทีหลังจากอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดณเดือนปัจจุบันนะครับ ผมมาดูว่าลำโพงเป็นไงนะครับ
Even when you feel low, you can still go.
อันนี้ของเจ้าตัวนี้ เห็นไหมว่าลำโพงครับ เสียงมันดี
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard.
ลำโพงแบบ ดี ที เอส X Ultra สามารถปรับได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ ผมตัวนี้เป็นลำโพงแบบ Dolby Atmos มี Equalizer ในการปรับเช่นกันนะครับ มาดูว่าเป็นไงบ้างครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, You can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle.
เฮ้ยผมเสียงมันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละค่ายครับ พี่รู้สึกว่าเสียงมันไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ นี่ครับ
Even when
เห็นไหม
go,
ว่าเสียงไม่ได้แตก
go.
ต่างกันครับ
Hustle hard, hustle every single day.
ให้ดูอีกที
I'll be making moves till I'm buried in my grave.
นี่ครับ
To the system, I don't wanna be a slave.
คือเอาตรงนะเสียงไม่ได้แตก
I've been doing shit my way, uh, or the highway.
ต่างกันเลยครับ มาดูครับผมเสียงตัว นี้
Every single day, I'll be making moves till I'm buried in my grave.
เห็นไหม ว่า เสียงไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับผมแต่ง่ายถ้าใครเล่นเกมแล้วก็ใช้งานทั่วไปตัวนี้ก็สบายครับ เล่น Facebook เล่น ไอ จี ตัวนี้ก็ยังลื่นไหล มันเป็นมือถือที่สายเกมเมอร์ไม่ควรพลาดครับ เล่นเกมคือดีมาก โคตรดี มีปุ่ม แอล อาร์ ถ้าใครใช้งานทั่วไปแล้วก็พกพาแบบเท่ๆครับ ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก พี่รู้สึกว่าถ้าพี่จะ เอ็น เอ็น ครับผม พี่ก็รู้สึกว่ามันก็มีเอกลักษณ์ทั้งคู่ พี่จึงซื้อทั้งสองตัวมาใช้มาใช้งานเลยคือง่ายๆครับ มันใช้ดีทั้งคู่ แต่ถ้าใครเล่นเกมเป็นตัวนี้ ถ้าใครเน้นเรื่องกล้องก็มาตัว TECNO pova หก Pro ห้า จี แล้วก็ลำโพง แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED ครับ ตัวนี้จะได้เปรียบเรื่องหน้าจอครับ แต่เล่นเกมเอาตรงนะ ถ้าเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส ครับ มันจะดูสบายตา แล้วมันจะไม่ปวดตาเหมือนกับ AMOLED ครับ แต่ AMOLED เล่นเกมคือสีสันตัวละครคือจัดจ้านดีมากครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าเล่นเกมทั้งสองตัวถือว่าหายห่วงเช่นกันครับ เป็นมือถือที่คุ้มสำหรับพีนะที่พีใช้งานมาครับ ก็อะไรที่บอกว่าดีก็บอกว่าดีครับ อะไรที่บอกไม่ดีก็ไม่ดี แต่ถ้าใครแบบคำถามง่ายๆเลยคือว่าเล่นเกมก็ตัวนี้ทั่วไปก็ตัวนี้ผมสรุปพีก็ขอจบคลิปนะเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ที่พีซื้อมาใต้คลิปนี้ระหว่างตัว Nubia Neo สอง ห้า จี กับ Gaming Phone ราคาสุดคุ้มกับเจ้าตัว TECNO pova หก Pro สมาร์ทโฟนสุดคุ้มเหมือนกันครับ ออปชั่นครบใช้งานง่ายสำหรับผมพีเพขอจบคลิปในการที่จะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าเป็นไงบ้างกับคำถามที่เพื่อนหลายถามมาเยอะมากจริงครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ